นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพปาปัสสะอะกรณังกุสลสูปสัมปทาสจิตตปริโยทปนังเอตังพุทธานาสาสนันติ ธัมโมสกจังโสตโพ ติ ณ บัดนี้ จะได้วิสัชนา ธรรมเทศนาโอวาทปาติโมกขกถา เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญา ส่งเสริมศรัทธาความเชื่อและวิริยะความภาคเพียร ของท่านทั้งหลายผู้เป็นพุทธบริษัท ให้เจริญงอกงามก้าวหน้า ในทางแห่งพระศาสนา ของสมเด็จพระบรมศาสดา อันเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลาย กว่าจะยุติลงด้วยเวลา ธรรมเทศนานี้เนื่องในอาสาเนื่องในมาฆบูชา กล่าวคือการบูชา ที่กระทำเพื่อเป็นที่ระลึก แก่เหตุการณ์อันสำคัญในพระพุทธศาสนา ที่เรียกว่า พระอรหันต์ ประชุมกัน พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดง โอวาทปาติโมกข์ ซึ่งเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา วันเช่นวันนี้ ได้มีมาแล้วตั้งแต่ครั้งพุทธกาล ในปีที่พระพุทธองค์ ได้ตรัสรู้แล้ว แผ่พระพุทธศาสนา มีผู้เลื่อมใสศรัทธารับเอาพระพุทธศาสนา เป็น ธรรมะของตน แล้วมาบวชในพระพุทธศาสนา มีผู้ประสบ ความสำเร็จถึงที่สุดที่เรียกว่าเป็นพระอรหันต์ขึ้นจำนวนหนึ่ง ข้อที่พระพุทธองค์ ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์นี้ โดยใจความสำคัญแล้ว ย่อมหมายถึงการที่พระพุทธองค์ ทรงประดิษฐาน ธรรมะ ลงในหมู่สงฆ์ ซึ่งตั้งมั่นคงเป็นอันดี มีพระอรหันต์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องค์ดังที่กล่าวนั้น เป็นการเหมือนกับประทับตรา มั่นลงไปว่า ภิกษุสงฆ์ตั้งมั่นด้วยดีแล้ว และหลักธรรมะนั้น ได้ประกาศลงไป แล้ว อย่างกว้างขวาง คือรวมความทั้งหมด ในพระพุทธวจนะ ไว้เป็นหลักสำหรับประพฤติปฏิบัติ กันสืบไป ให้ทุกคนถือเอาหลักเกณฑ์อันนี้ เป็นหลักสำหรับศึกษาสำหรับปฏิบัติ ให้ได้ผลของการปฏิบัติแล้วสั่งสอนกันสืบไป อย่าให้รู้จักสิ้นจักสุดได้ ตลอดเวลาที่การศึกษาและการปฏิบัตินี้ยังอยู่ ก็ยังชื่อว่ามนุษย์ หรือโลกนี้ยังมีที่พึ่ง เพราะสิ่งที่เรียกว่า พระธรรมนั้นจะยังอยู่ และหมู่บุคคลผู้ที่จะช่วยกันสืบอายุพระศาสนาก็ยังอยู่ รวมความแล้วก็คือว่า พระธรรมวินัย ที่เป็นองค์พระศาสดาก็ยังอยู่ พระธรรมวินัย ที่เป็นตัวพระศาสนาก็ยังอยู่ พระธรรมวินัยที่เป็นการประพฤติปฏิบัติของพระสงฆ์ หรือหมู่สงฆ์ที่เต็มไปด้วยธรรมวินัยนี่ก็ยังอยู่ จึงกล่าวได้ว่า พระธรรม นั่นยังอยู่ สำหรับเป็นที่พึ่งแก่สัตว์ทั้งหลาย ที่นี้จะได้พิจารณากันดูถึงข้อที่ว่า วันอาสาวันมาฆบูชานี้ เป็นวันสำคัญ อย่างไร ในแง่ ของพระธรรม พิจารณาดูแล้ว ยุติกันได้ว่า วันมาฆบูชาเป็นวันสำหรับพระอรหันต์ คือ คณะสงฆ์ซึ่งบริสุทธิ์ วันวิสาขบูชาเป็นวันเกี่ยวกับพระพุทธเจ้าโดยตรง ส่วนวันอาสาฬหบูชา ก่อนหน้าวันเข้าพรรษาอีกวันหนึ่งนั้น เป็นวันของพระธรรม เพราะว่าได้ทรงเปิดเผยพระธรรม คือธรรมจักกัปปวัตตนสูตรเป็นต้น ในวันนั้น เพียงแต่ธรรมจักกัปปวัตตนสูตรก็กล่าวได้ว่า เป็นธรรม หรือเป็นพระธรรม ซึ่งเป็นตัวแท้เป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา เพราะได้กล่าวโดยเรื่องอริยสัจ และอริยมรรคมีองค์แปดประการดังที่ทราบกันดีอยู่แล้ว เราจึงได้วันสามวัน เป็นวันสำคัญ คือวันพระพุทธเจ้าวันพระธรรมและวันพระสงฆ์ และพระสงฆ์ในที่นี้ก็หมายถึงพระอริยสงฆ์ซึ่งมีพระอรหันต์เป็น สุดยอด บัดนี้วันมาฆบูชา ได้เวียนมาถึงเข้าอีกแล้ว เราจะต้องทำในใจให้เป็นพิเศษ ให้ตรงตามความมุ่งหมายของวันนี้ คือวัน ที่จะทำการบูชาเป็นที่ระลึกแก่พระอรหันต์ดังกล่าวแล้ว ด้วยเหตุนี้เอง สิ่งที่เราจะต้องระลึกนึกกันให้มาก ก็คือความเป็นพระอรหันต์ หรือธรรมที่ทำความเป็นพระอรหันต์ อยู่ในจิตใจของเราจนตลอดเวลา ที่จะกระทำมาฆบูชาในวันนี้ เพราะฉะนั้นจึงขอร้องให้ท่านทั้งหลายทุกคน ตั้งใจฟังให้ดี กระทำในใจให้ดีให้แยบคายให้ละเอียดให้ประณีตสุขุม เพื่อว่าจะได้เข้าใจในคุณธรรมของพระอรหันต์ ให้เป็นผู้รู้ประจักษ์ชัดอยู่ซึ่งคุณธรรมของพระอรหันต์ แล้วกระทำการ บูชามีการเวียนประทักษิณเป็นต้น เมื่อทำได้อยู่อย่างนี้ การกระทำบูชา ของเราก็จะเป็นจริง จะเป็นการได้กระทำที่ดีมีประโยชน์ถึงที่สุด การกระทำที่กระทำไปอย่างเอิกเกริกเฮฮานั้น เป็นการกระทำที่หยาบ เป็นการกระทำ ที่ตื้นที่ไม่ลึกซึ้ง ทำแต่พอเป็นพิธี อย่างนี้ไม่สามารถจะมีจิตใจ ที่ ยังลงในธรรม ลึกซึ้งถึงธรรมได้ เคยกระทำกันอย่างนั้นมามากแล้ว ก็ตาม หรือว่าในที่อื่นจำเป็นจะต้องกระทำอย่างนั้นก็ตาม แต่ว่าในที่นี้และเวลานี้เราจะตั้งอกตั้งใจพยายาม กระทำให้สุดความสามารถ ในทางที่จะมีความเข้าใจแจ่มแจ้งลึกซึ้ง มีจิตใจซึมซาบเอิบอาบอยู่โดยรสแห่งพระธรรมที่เป็นเครื่องทำความเป็นพระอรหันต์ให้แก่บุคคล ผู้มี ความหนักแน่นในพระพุทธศาสนา จึงขอร้องให้ท่านทั้งหลายทุกคนพยายาม ปรับปรุงจิตใจของตนของตน ให้เป็นไปในลักษณะนี้ ขอให้ทุกคนส่งใจไปตามคำพูดที่กล่าวนี้เป็นลำดับลำดับไป ว่า <coughs> จะต้องตั้งอกตั้งใจ อุทิศทุกอย่างทุกประการ เพื่อบูชาคุณของพระอรหันต์ เพราะว่า คำว่าพระอรหันต์นั้น ถ้าเล็งถึงบุคคล ก็เป็น บุคคล ผู้ถึงที่สุด ของความเป็นมนุษย์ แม้แต่พระพุทธเจ้าก็เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งด้วยเหมือนกัน หากแต่ว่าเป็นพระอรหันต์องค์แรก คือเป็นผู้ตรัสรู้ด้วยพระองค์เอง แต่ลักษณะของความเป็นพระอรหันต์นั้น เป็นอย่างเดียวกันหมด คือเป็นผู้ ดับกิเลสและดับความทุกข์ได้สิ้นเชิงไม่มีส่วนเหลือ